ที่ สี่ เจ้าหญิงเลโอนอร์แห่งอัสตูเรียส ว่าที่กษัตริย์แห่งสเปนในอนาคต ทรงเป็นพระธิดาองค์โตในสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ หก และสมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน และมีพระขนิษฐาที่มีใบหน้าเหมือนกันมากครับ อย่างอันฟันตาโซเฟีย ที่หลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าสองพระองค์เป็นฝาแฝด เพราะว่าอายุห่างกันแค่หนึ่งปี มีพระสิริโฉมงดงาม สวยดูดี แบบรักพี่เสียดายน้องกันเลยทีเดียว คนที่ สาม เจ้าหญิงกาเบรียรา เคาเตสแห่งการาเดส พระธิดาในเจ้าชายอาแบร์ที่ สอง กับเจ้าหญิงชาลีน มีพระอนุชาฝาแฝดก็คือเจ้าชายชาร์กรัชทายาทแห่งโมนาโกครับ บอกเลยว่าถึงจะเป็นแฝดแต่ว่านิสัยของเจ้าหญิงเจ้าชายต่างกันมาก เพราะว่าเจ้าหญิงนั้นมีความทะเล้นแสบซนไร้เดียงสา ออกงานไหนโลกเป็นต้องจดจำครับ กับท่าทางแก่นแก้ว แย่งซีนเด่นได้ทุกงานจริงๆ คนที่ สอง เจ้าหญิงอิซาเบลล่า เคาเตสแห่งมงเปอร์ซา องค์รัชทายาทแห่งเดนมาร์กครับ ทรงเป็นพระธิดาของมกุฎราชกุมารเฟรเดอร์ และพระ